สวัสดีค่ะ เราจะเข้าไปในตัววิหารแล้วนะคะ ทุกคน เขาบอกว่าถ้าจะเข้าไปข้างในก็ กรุณาถอดรองเท้าค่ะ ถอดรองเท้าไว้เรียบร้อยแล้ว ก็เข้ามาในวิหารนะคะทุกคน ก็จะเป็นประตูทางเข้า อันนี้ อยู่ชั้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีบันไดขึ้นไป ชั้นที่สอง ชั้นที่สามขึ้นไป ทั้งหมดจะมีบันไดอยู่ทั้งหมดเจ็ดชั้นนะคะทุกคน อันนี้เป็นชั้นแรก วารุณีพาทุกคนเดินเข้ามา เป็นไงคะ เป็นห้องโถงห้องแรกนะคะ ห้องแรกค่ะ ห้องแรกนี้ก็จะเป็น ชั้นแรกอยู่ชั้นหนึ่ง ก็จะเป็นการ ประดับประดา อันนี้คือ ช้างไม้ที่แกะสลัก อันนี้ก็จะเป็นเสา เป็น งานแกะสลัก ภาพกิจกรรม จิตรกรรมฝาผนัง จิตรกรรม เสาที่แกะ ลวดลาย ที่สวยงามค่ะ ก็จะมีหลายรูปแบบนะคะ อันนี้ก็ชั้นแรกก็จะเป็นที่ประดิษฐานของ รูปของหลวงปู่ ซึ่ง เป็นคน สร้างสร้างอะไรขึ้นมาเนาะ
มานั่งกลางเร็วๆมานั่งกลางเร็วๆ เร็ว เร็วๆนางขึ้นออก เร็ว
เดี๋ยววารุณีพาทุกคนกราบหลวงปู่นะคะ
เห็นบ่นี่ล่ะเห็นบ่เขาเห็น เร็วๆจะถ่ายรูปไอ้เนี่ย กระสันกระสันบ่ ภาพไปแล้วเดี๋ยวขวาดิ มานั่งถ่ายรูปกับน้องมานั่ง มานั่งนี่ นั่งกลาง มานั่งนี่ แม่ยังบอกแม่น่ะ เออมานั่งแบบนี้ เออบัดนี้ ให้มัน
เดี๋ยวทุกคนเรากราบหลวงปู่ด้วยกันนะคะ เดี๋ยววารุณีจะพาขึ้นไปชั้นสอง สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ ขอบคุณนะคะที่อยู่กับวารุณีจนถึงท้ายคลิป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เนี่ยพนมมือพนมมือ